ทุกคนมันคือวุ้นก้อนเมฆ นี่เขาเขียนไว้เลยนะวุ้นก้อนเมฆ ก้อนเมฆลอยอยู่ในตัววุ้นอย่างนี้เลยอ่ะน้องไฮถือไฮเอาอันนึงใช่ไหม
อุ้ยแม่ อันมาใหม่
อ่ะถือให้ก่อนเอาอันนี้อ่ะ นี่เอาไหมเอาอันนี้อุ้ยอันนี้ดูอันนี้ก็น่ากินเป็น
แต่ว่าอันนี้
crunchy strawberry
กินปลาหวาน
ได้ค่ะได้ค่ะโอ้โหเซฮายเขาจะเหมาหมดนี่เลยเนี่ย เขาชอบมากอะไรที่มาใหม่เกี่ยวกับของหวาน นี่ วุ้นก้อนอุ้ยอุ้ยมามีกลัวมามีทำหล่น วุ้นก้อนเมฆทุกคนวุ้นแบบก้อนเมฆแบบลอยอยู่ในวุ้นน่ะละมุนละไมมาก น่ากินมากเซฮายมาเอาไปกินแล้ว ว้าว แบบชิมเลยเหรออ่ะให้ชิมก่อนให้ชิมก่อนไป
อร่อย